หลังจากที่ EP11 เราได้ฐานรากกันแบบเจี๊ยบๆแล้วเนาะ EP เนี้ยเรามาดูกันครับว่าเราจะต้องทำยังไงต่อในการสร้างบ้านสร้างรีสอร์ทของเรา ยินดีต้อนรับเพื่อนๆสู่ซีรีส์ชุดสร้างรีสอร์ทหลังแรก โดยซีรีส์ชุดเนี้ยผมจะมาเปิดเผยนะครับ ขั้นตอนวิธีการสร้างวิธีการคิดการหาเงินมาสร้างรีสอร์ทหลังแรกของผม เพื่อนๆจะได้ติดตามซีรีส์ชุดเนี้ยในการสร้างรีสอร์ทนะครับ step by step กันเลยครับ ตั้งแต่ขั้นตอนแรกกันเลยครับ ยังไง เราไปลุยกันข้างในกันเลยครับ
I guess you made me fall again tonight. I guess I see you in.
สวัสดีครับเพื่อนๆผมบอยพนักงานประจำนักลงทุนอสังหาริมทรัพย์ให้เช่าและเจ้าของโรงแรม The Great Winter แล้วก็กำลังจะทำรีสอร์ทพูลวิลล่าหลังนี้อีกด้วยครับ ยังไงมาดูกันนะครับใน EP เนี้ยผมจะพาไปดูที่หน้างานกันเลยเนาะที่กำลังก่อสร้างอยู่นะครับ ว่าเราต้องเช็คต้องดูอะไรบ้างนะครับในการก่อสร้างและขั้นตอนไหนจะทำให้เราแบบ save ตังค์ประหยัดแล้วก็ทำให้แต่ละขั้นตอนดำเนินไปได้เร็วขึ้นอย่างไรบ้างนะครับ มาดูกันเลยครับในคลิปนี้ครับ ซึ่งจาก EP ก่อนเนี่ยผมก็ได้ทำแล้วเนาะว่าเราตั้งแต่การขุดหลุมนะครับทำฐานรากเนี่ยเราจะทำยังไงให้เจี๊ยบนะครับ แล้วก็มีกระบวนการไหนบ้างที่ไม่ควรจะละเลยกระบวนการไหนบ้างที่ควรจะตรวจสอบยังไงเพื่อนๆสามารถ ย้อนไปดูข้างบนนี้ได้นะครับ คลิปเนี้ยเดี๋ยวผมจะพาไปดูขั้นตอนในการก่อสร้างหลังจากนั้นครับว่าอัปเดตก็ไปถึงไหนกันบ้าง ยังไงผมขอกลับกล้องนะครับ จะได้อธิบายได้ง่ายขึ้นครับ มาลุยกันเลยครับ โดยรีสอร์ทหลังเนี้ยก็เป็นรีสอร์ทขนาด 5 ห้องนะครับ เป็นรีสอร์ทแบบพูลวิลล่า pool access ที่มีอยู่ 5 ห้องนะครับ เพื่อนๆก็จะสังเกตได้ว่า เนี่ยครับมันเรียงกันอยู่ 5 ห้อง โดยการก่อสร้างจะประหยัดตรงที่การใช้ผนังร่วมกันครับ แล้วก็ การที่เราออกแบบดีไซน์เนาะมาปิดเรื่องเสียงรบกวนนะครับ โดยการก่อผนังเบิ้ลนะครับ ก็จะทำให้มี เรียกได้ว่าความเป็นส่วนตัวเนาะ private มากขึ้น แล้วก็ทางด้านหน้านะครับ ทางด้านหน้าของระเบียงเนี่ยของแต่ละห้องเนี่ยจะติดสระว่ายน้ำนะครับ เดี๋ยวผมจะขุดสระว่ายน้ำแล้วก็ยกขึ้นมาติด แนบกับตรงระเบียงนี้เลยครับ รับรองครับเป็น Pool Access แบบว่า ออกมาเล่นน้ำแล้วก็สามารถพักผ่อนได้ใกล้กับพูลอย่างแน่นอนครับ เดี๋ยวผมจะขุดทำสระว่ายน้ำประมาณนี้เนาะสระของผมก็จะเป็นสระแบบใช้งานได้จริงๆนะครับ ก็จะเป็นระดับที่ เป็น 4 เมตรคูณ 4 เมตรเนาะแล้วก็ยาวเนี่ยครับ ตีตัวยาวไปกับอาคารเลยครับ ก็ประมาณ 20 เมตรครับ โอ้โหว่ายเนี่ย เหนื่อยเหมือนกันนะครับ โดยที่ต่อจาก EP11 นะครับ หลังจากที่เราวางฐานรากแล้วเนาะ ตรงเนี้ยครับ มันก็จะมีขั้นตอนตรงที่ ก่อเนี่ยครับ ก่อระดับนะครับ เพื่อที่จะรับการเข้าคานแล้วก็ ทำคานแล้วก็ ขึ้นแบบตรงเนี้ยครับ ตรงเนี้ยจะเป็นแนวของคานนะครับ ส่วนตรงเนี้ย ก็จะเป็นส่วนที่เขาเรียกว่า support นะครับ ที่ก่อขึ้นมารับระดับของคานเนี่ยครับ เวลาที่เราเข้าแบบเนาะ เทปูนอะไรไปเนี่ย น้ำปูนนะครับ มันก็จะได้ไม่ต้องซึมลงดินนะครับ ตรงเนี้ยเราก็ทำลีนมาก่อนนะครับ แล้วก็ก่อตรงนี้ขึ้นมา โดยวัสดุที่ใช้ ก่อพวกนี้ขึ้นมา เราก็สามารถที่จะประหยัดได้นะครับ อย่างเช่นการใช้อิฐบล็อกนะครับ ในการที่เราจะ ปูตรงนี้ครับ ขึ้นมาก็ ผมลองคำนวณดูแล้วนะครับ ถ้าใช้อิฐบล็อก ก่อโดยรอบอาคารนี้เลยนะครับ เพื่อที่จะรองรับฐานตรงเนี้ย ซึ่งหน้าที่ของมันน่ะ จุดประสงค์ของมันน่ะ มันน่ะทำเพื่อที่จะ รองรับ ในการเข้าแบบเท่านั้นครับ แล้วก็ปิดส่วนที่เป็น พื้นดินเนาะ ส่วนใต้ถุนเนี่ย หน้าที่ของมันมีแค่นั้นนะครับ ไม่ได้รับน้ำหนักของตัวอาคารเลยครับ ตัวอาคารน่ะก็ยังจะ ถ่ายน้ำหนักรับน้ำหนักจาก ลงที่คาน เหมือนเดิมนะครับ ตัวเนี้ยมีแค่ หน้าที่เพียงแค่นี้เท่านั้นเองครับ ถ้าเราเลือกใช้เป็นอิฐแดงโดยรอบอาคารเนี่ย เราจะใช้อิฐแดงถึง 20,000 ก้อนเลยทีเดียวนะครับ โอ้โห แบบว่า เยอะมากและเพื่อนๆลองคิดดูนะครับว่า 20,000 ก้อนเนี่ย ช่างจะใช้เวลาก่อทั้งหมด กี่อาทิตย์นะครับ ถึงจะหมดถึงจะรอบตัวอาคารเนี่ยครับ 20,000 ก้อนนะครับ แต่ว่าถ้าผมเปลี่ยนเป็นอิฐบล็อกอย่างนี้เนาะ ผมเปลี่ยนเป็นอิฐบล็อกอย่างเงี้ย มันก็จะใช้เพียงประมาณแค่ 800 ก้อนแค่นั้นนะครับ ตรงเนี้ย ต้นทุนจริงๆ save ได้ไม่เยอะก็จริงนะครับ save ได้ไม่เยอะเลยครับ 10% 15% แต่ก็ยังดีกว่าไม่ save นะ แต่ว่าที่เป็นประโยชน์จริงๆก็คือ ระยะเวลาในการทำงานของช่างนะครับ ก็จะเสร็จเร็วกว่าการใช้อิฐแดงก่อนะครับ ซึ่งอิฐแดงมันมีขนาดเล็กไง กว่าจะก่อครบ 20,000 ก้อนโดย รอบๆของ ตัวอาคารเนี่ย ผมว่าก็เหนื่อยแล้วก็ ใช้เวลานานนะครับ ตรงเนี้ยผม เปลี่ยนใช้ตรงเนี้ยก็สามารถที่จะ save cost ได้นะครับ ประหยัดเวลาได้เหมือนกันครับ โดย Strength คอนกรีตที่ผมเลือกใช้ในโครงการนี้นะครับ ก็จะเป็น Strength ระดับ 204 ครับ คือ 240 กิโลกรัมต่อตารางเซนติเมตรนะครับ ซึ่งเป็นความแข็งแรงของคอนกรีตนั่นเอง แล้วก็เราก็จะเข้าแบบนะครับ ตามข้างบนนี้นะครับ พอเข้าแบบเสร็จเนี่ย เราก็ให้รถปูนเนี่ยมาเทปูนลงได้เลยนะครับ อย่าลืมนะครับว่าการเข้าแบบเนี่ยตรงข้างๆของเหล็กเนาะเพื่อนๆต้องมีลูกปูนนะครับในการคั่นระหว่างตัวแบบนะครับกับตัว ของเหล็กนะครับ ซึ่งการเทคอนกรีตของเราเนาะปูนมันก็จะได้ไปโอบล้อมนะครับเหล็กไว้นะครับ ไม่ให้เหล็กมันโผล่ออกมานั่นเองนะครับ ก็จะ ทำให้โครงสร้างของเราไม่ระยะยาวไม่เป็นสนิมเนาะไม่ พื้นหรือว่าเสาไม่เด้งกรอบออกมานะครับ เป็นหลุมเป็นหลุมนั่นเองครับ หลังจากที่เราเทปูนลงไม้แบบเสร็จแล้วนะครับ ช่างก็จะเว้นระยะนะครับ สักประมาณ 1-2 วันนะครับ ให้คอนกรีตเซตตัวดีๆนะครับ แล้วก็เราก็จะมาแกะออกจากไม้แบบนะ เสร็จแล้ว เพื่อนๆก็จะเห็นว่าตรงเนี้ยยังมีไม้แบบอยู่นะครับ ยังไม่ได้แกะ ตรงเนี้ยคือส่วนที่แกะไม้แบบออกมาแล้วครับ ขั้นตอนต่อไปก็คือการที่เราจะบ่มคอนกรีตครับ ซึ่งก็จะมีได้อยู่ 3 แบบเนาะ ก็คือ 1 ใช้น้ำยาบ่มคอนกรีตนะครับ เพื่อนๆอาจจะสั่งตั้งแต่แผ่นปูนเลยเนาะ ให้เขาผสมน้ำยาบ่มคอนกรีตมาได้เลยนะครับ ซึ่ง strength 204 ที่ผมเลือกใช้เนี่ย มันก็จะมีน้ำยาบ่มคอนกรีตมาให้เรียบร้อยนะครับ ส่วนวิธีที่2เราก็จะใช้แบบเป็นพลาสติกเนาะ พลาสติกแบบว่า ซีลอะครับ คุมตามเสาต่างๆเนี่ยครับ หลังจากที่เราแกะออกมาแล้วนะครับ เพื่อไม่ให้ ตัวคอนกรีตมันแห้งเร็วเกินไปนะครับ สูญเสียน้ำและแห้งเร็วเกินไป อันเนี้ยก็เรียกว่า ปฏิกิริยา hydration ครับ ซึ่งถ้าเราปล่อยให้คอนกรีตมันแห้งเร็วเกินไปเนี่ย การที่ทำปฏิกิริยาของคอนกรีตเนี่ย มันจะได้ไม่เท่าสเปคของ strength จริงๆนะครับ เราก็จะ สูญเสียความแข็งแรงตรงนั้นไป หรือว่าอาจจะมีการแตกนะครับ การ crack ของคอนกรีตในการที่มันแห้งเร็วเกินไปเนี่ย ก็จะเห็นช่างบ่มคอนกรีตไว้นะครับ เสร็จแล้ววิธีที่ 3 ก็คือการเอาถุงกระสอบเนาะ ถุงกระสอบมาพัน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 รอบเสาอย่างเงี้ย อันเนี้ยแล้วก็รดน้ำนะครับ รดน้ำแบบชุ่มๆเลยอะ ซึ่งถ้าเป็นไปได้เนาะ การทำโครงสร้างเนี่ยครับ ถ้าเพื่อนๆอยากให้มันแข็งและดีจริงๆนะครับ เพื่อนๆก็จะต้อง เอาโครงสร้างทั้งหลังเนี่ยครับไปจุ่มน้ำครับ อันเนี้ยจะทำให้เกิดปฏิกิริยา hydration ที่ดีแล้วก็ strength ที่ดีที่สุดแต่ว่ามันก็เป็นไปไม่ได้เนาะเราก็เลยใช้การบ่มคอนกรีตเนี่ยนะครับให้คอนกรีตของเราพร้อมให้โครงสร้างของเราแข็งแรงครับ ตรงนี้ก็เป็นอีกจุดหนึ่งที่สำคัญเหมือนกันนะครับก็คือการที่เราจะ วางท่อน้ำดีเนาะแล้วก็ท่อน้ำเสียนะครับ ออกไปจากอาคารครับ ตรงนี้ขอให้เพื่อนๆดูตรงนี้นะครับก็ต้องให้ช่างมีการยึดไว้กับตัวอาคารนะครับจะดีที่สุดนะครับอย่าปล่อยให้มันแบบว่าวางกับพื้นเนาะอันเนี้ยแบบค่อนข้างแบบอันตรายเนาะบางบ้านน่ะที่ผมเห็นเยอะๆนะครับในกรุงเทพอะไรอย่างเงี้ยมันมีอาการทรุดได้ไงอยู่ไปนานๆมันมีอาการทรุดและการที่ ระดับ การ slope เอียงนะครับของ ท่อน้ำเสีย มัน slope เอียงตั้งแต่ตัวบ้านนะครับแล้วก็ slope ไปจนถึงไอตัว ถังบำบัดใช่ไหมครับ การที่ มีการทรุดตัวเนาะของที่ดินของตัวบ้านเราเนี่ย ต่างจังหวัดอาจจะไม่ค่อยเห็นนะครับแต่ในกรุงเทพอะผมเห็นเยอะเลยนะครับก็ถ้าเกิดมันทรุดตัวแล้วมันไม่ทรุดไปพร้อมกับ ตัวอาคารเนี่ยตัวอาคารก็จะไปกดทับนะครับกดทับท่อแถมนะครับระดับในการ slope อะในการระบายน้ำเสียอะไรต่างๆจากชักโครกจากห้องน้ำเนี่ยมันก็จะไม่ได้ด้วยนะครับก็จะส่งผลกระทบเกี่ยวกับ การที่แบบรู้สึกว่ามันอะ ฟลัดช้านะครับน้ำลงช้าหรือว่าอะไรประมาณนี้นะครับจะตันก็ไม่ตันนะครับก็อยู่นั่นแหละครับอันเนี้ยก็น่าจะเป็นปัญหาจากตรงนี้ครับตรงนี้ก็ให้ช่างอ่ะเขาทำการยึดให้มันลงไปกับ ตัวอาคารแบบนี้ดีกว่านะครับในระยะยาว ส่วนบริเวณนี้ก็จะเป็นพื้นอาคารนะครับซึ่งผมใช้แผ่นพื้นสำเร็จวางไปก่อนเนาะแล้วก็เทปูนนะครับขึ้นมาอีก10 เซนติเมตรนะครับก็จะเห็นว่าตรงนี้เป็นพื้นสำเร็จที่เทเรียบร้อยแล้วแล้วก็ส่วนนี้ก็จะเป็นส่วนของห้องน้ำนะครับที่เห็นเป็นต่างระดับตรงนี้ห้องน้ำเนี่ยผมก็จะ เลี่ยงนะครับ ถ้าเลี่ยงได้ก็ไม่ควรจะใช้พื้นสำเร็จนะครับให้เป็นพื้นที่หล่อในแบบไปเลยครับ เป็นหล่อเป็นชิ้นเดียวไปเลยนะครับจะกันซึมเรื่องน้ำเรื่องอะไรได้นะครับส่วนพวกท่อเนี่ยเวลาเขาวางไว้นะครับตรงนี้ครับก็ให้ช่างเนี่ยปิด ปลายท่อไว้ให้เรียบร้อยนะครับกันพวก อิฐหินปูนทรายเนาะมันร่วงเข้าไปนะครับแล้วก็แรกๆอาจจะไม่ตันไงมันอาจจะไปกองอยู่นะครับพอเราเริ่มอยู่อาศัยไปเนี่ยเริ่มมีของเสียไปเนี่ยมันก็จะขวางการระบายตรงนี้ได้ครับการป้องกันการปัญหาการรั่วซึมของห้องน้ำเนี่ยเราก็จะใช้การ หล่อขึ้นมานะครับ เป็น ระดับแบบนี้นะครับ อันเนี้ยคือระดับ ของพื้นห้องครับ ส่วนตรงเนี้ยคือระดับของ พื้นห้องน้ำครับ ซึ่งจะ ถ้า ช่างบางคนทำเนาะถ้าเป็นระดับเดียวกันนะครับ ก็จะใช้อิฐนะครับ วางอย่างนี้เลยนะครับ ตรงในส่วนของตรงเนี้ย ถ้าช่างทำอ่ะแล้ว ก่อเป็นกระเบื้องขึ้นมานะครับ ปูกระเบื้องและยาแนวอะไรเนี้ยส่วนตรงเนี้ยกับตรงเนี้ยเพื่อนๆเห็นได้ไหมครับว่ามันอ่ะ ไม่ใช่ชิ้นเดียวกันนะครับ ตรงเนี้ยเขาเรียกว่าการทำโคจอยครับ ซึ่งมันอ่ะจะมีโอกาสมากเลยเนาะซึ่งนานๆไปเนี่ยกันซึมหรือว่ายาแนวนะครับหลุดร่อนนะครับ น้ำอ่ะก็จะมีโอกาสที่จะหาทางไปของมันนะครับ หาทางซึมได้ตามขอบนี่นั่นเองครับ ดังนั้นนะครับ เราอ่ะต้องทำให้มันเป็นขึ้นมาครับ ตั้งตุ๊กตาขึ้นมาเป็นชิ้นเดียวกันแบบนี้เลยครับ ซึ่งจะทำให้ไม่เกิดปัญหาการที่น้ำอ่ะรั่วออกไปในพื้นห้องเนาะก็ขอให้เพื่อนๆอ่ะสังเกตแบบนี้ด้วยนะครับ แบบเนี้ยใช้ได้นะครับ ใช้ได้ครับ ส่วนตรงนู้นอ่ะที่เห็นเป็นระดับเดียวกันก็จะเป็น ห้องน้ำของอีกห้องหนึ่งนะครับ การที่เราจอยห้องน้ำมาติดกันเนี่ย เรื่องของ private ในห้องนอนแล้วอ่ะเวลาใช้ห้องน้ำแล้วเสียงไม่ไปกับห้องอื่นอ่ะเราก็มักจะเอา ในการออกแบบอ่ะเราก็มักจะเอาห้องน้ำอ่ะมาติดกันนะครับ ซึ่งจะทำให้เราสามารถ วายท่ออะไรต่างๆอ่ะแล้วก็ระบบของห้องน้ำอ่ะมันติดกันด้วยไงระยะท่ออะไรอย่างเงี้ยหรือว่าการจัดการเนี่ยก็จะง่ายนั่นเองครับ เป็นไงครับเพื่อนๆสำหรับ EP นี้ก็หวังว่าจะได้ประโยชน์ทุกคนนะครับ ยังมีอีกหลาย step หลายขั้นตอนครับ เดี๋ยวผมจะมาทำคลิปให้ดูแล้วก็สร้างไปพร้อมๆกันอย่างแน่นอนนะครับสำหรับเพื่อนๆที่เพิ่งเข้ามาชมในซีรีส์ชุดนี้เนาะก็ยังมี EP ก่อนหน้านี้อีกหลาย EP เลยนะครับ EP ก่อนหน้านี้อีกหลาย EP เลย ซึ่งผมก็ EP ตอนแรกๆผมก็ได้เน้นนะครับ เน้นไปเรื่องของทฤษฎีนะครับ แล้วก็ how to ในการ สร้างรีสอร์ทหลังแรกนะครับ ว่าเราจะทำยังไงได้บ้างในเมื่อเราไม่ใช่บริษัทใหญ่โตนะครับ เราเป็นแบบคนธรรมดาเนี่ย เราจะใช้คอนเซปต์ไหน ใช้วิธีอะไรในการสร้างรีสอร์ทครับ ก็หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์กับเพื่อนๆนะครับ ถ้าหากเป็นประโยชน์กับคนที่คุณรักก็สามารถที่จะส่งให้กับเขาได้นะครับ กดไลค์กด Subscribe ให้ช่องนี้ครับ Boy Story Live ครับ ช่วยกดให้หน่อยนะครับ แล้วมาสร้างรีสอร์ทพูลวิลล่าหลังแรกของผมหลังเนี้ยด้วยกันครับ สำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับ